สวัสดีค่ะ พบกับอุอ้วนชวนเที่ยวอีกแล้วนะคะ ทริปนี้จะพาไปทานบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้นานาชนิด ที่สวนสุภัทราแลนด์ระยองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องอุอ้วนชวนเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ สวนสุภัทราแลนด์ระยองค่ะ เราจะมากินทุเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุอ้วนชวนเที่ยวพามาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ เรามาทานทุเรียนกันที่สวนมาถึงจุดจำหน่ายตั๋วแล้วนะคะ ตั๋ว1ใบสำหรับ1ท่านเท่านั้น ตั๋ว1ใบใช้ ตอนนี้อู่กำลังจะซื้อตั๋วแล้วนะคะ ตั๋ว2คนคนละเท่าไหร่คะ
คนละ690 บาทจ้ะ
690 นึกว่า650
ใช่ อันนั้น
ทุเรียนเยอะแล้วก็ ผลไม้ต่างๆก็เยอะนะครับ มีอะไรบ้างอันเนี้ยส้มโอ แก้วมังกร อะโวคาโดมะม่วง นะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุอ้วนชวนเที่ยวมาเที่ยวที่สุภัทราแลนด์ค่ะ มาทานทุเรียนกันนะคะ ค่าเข้าบุฟเฟ่ทุเรียนเท่าไหร่รู้ไหม690ค่ะ รถที่จะพาเราไปสวนนะคะ คันนี้เอง พี่หิวจังเลย เดี๋ยวจะไปทานบุฟเฟ่มีอะไรให้พี่ทานบ้าง
ตอนนี้ก็จะมีเป็นทุเรียนค่ะ
ทุเรียนทานไม่อั้นเลย
ถ้าไปพร้อมผม
fruit salad ตามภาคฤดูประมาณ10 กว่าชนิดเลยค่ะ
จะ ไปช้าหน่อยนะครับ อันนั้นเป็น
ค่ะ แล้ว
ส่วน
YouTube
อะไรอีก
อาหารก็จะมีเป็นข้าวเหนียวส้มตำหมูย่างไก่ย่างค่ะโดนัท
หรือจะรอไปคันต่อไป
โอ้โ
ทุเรียน
แต่ผม
ห
สลัดผักทานได้ไม่อั้นค่ะ
ได้ออกโทรทัศน์นะครับ
โอ
ไม่จำกัด้เวลาในจุดบุฟเฟ่ต์
ไม่จำกัดเวลาเลย
<laughs> น้องจะไป
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ปลูกเมื่อปี 2500 ครับ
2,500 โอ้โหแก่กับพี่อีกนะ
พี่อ้วน66 ปี
เออ
ที่มีเกสรหรือมีดอกแล้วนะครับอันนู้นครับ
โอ้ย กำลังออกดอกเลยนะคะลำไย
อันนี้ลำไยนะครับ
ก็ นะครับส่วนด้านนี้นะครับเป็นดอกเฟื่องฟ้านะครับเดี๋ยว
ครับ
จะจอดให้ลงไปถ่าย
สวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงดอกเฟื่องฟ้านะครับสุภัทราแลนด์ระยอง
ค่ะ
โอเคครับ
รถจอดให้เราถ่าย
บัตรนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
อ๋อมีด้วยเหรอ
นี้นะครับ เขาจะนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะครับอันนี้
โอ้ดีจังเลย
ครับ ก็อันนี้ก็
อ้าว
ตรงนี้เป็นสายพันธุ์อะไร
ก้านยาวค่ะ
สายพันธุ์ก้านยาวนะครับตอนนี้อู่ลงไปถ่าย มีลูกไหมอู่มีลูกไหม
ลูกยังเล็กอยู่เลยใช่ไหมคะ สายพันธุ์ก้านยาวค่ะ
ลูกยังเล็กแสดงว่ายังไม่เข้าอนุบาล เมื่อกี้ไปถ่ายอะไรมา
ถ่ายทุเรียนพันธุ์ก้านยาวค่ะ
ก้านยาวนะครับ
ตอนนี้อู่อ้วนมาถึงสวนสละแล้วน้องโอค่ะโชเฟอร์ของเรา
ครับสวัสดีทุกท่านครับ
จะพาเราไปชมสวนสละนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ สุมาลีครับ
ค่ะ สละพันธุ์สุมาลีค่ะอู่อ้วนชิมแล้วนะคะอร่อยอร่อยค่ะ
ครับเราจะตัดไว้ให้ลูกค้าชิมเราตัดเมื่อเช้านะครับดูจากสีขั้วที่ตัดนะครับอันนี้สดๆเลยครับอันนี้
อ๋อยังสดอยู่เลย
เราจะลองให้ชิม
อู่บอกพี่อู่ว่าไอ้ตรงหนามหนามนี่เราทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้มันออกหมดก่อนที่เราจะกิน
ครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ที่เขาเอาไปแปรรูปคือไปทำเป็นสละร้อยแก้วนะครับเพราะว่าจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเวลาโดนน้ำเชื่อมแล้วรสชาติจะไม่เปลี่ยนครับ
สุดยอดเลย
ถ้าโดยส่วนมากสายพันธุ์อื่นถ้าโดนน้ำเชื่อมแล้วจะเปลี่ยน
ส่วนแปลงนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ โรงเรียนนะไม่ใช่มหาลัย
ตอนนี้ยังเป็นอนุบาลอยู่นะครับ
น้ องจ๋าง้อโรงเรียนมี
ที่มีอายุ30 ปีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปถ่าย2ลูกเป็น10 โลเลย
สองลูก
อันนี้จะเป็นทุเรียนต้นสาวนะครับอันนี้ นี่เพิ่งออกลูกปีแรกนะครับ
ต้นสาวเหรอคะกี่อายุเท่าไหร่แล้วคะต้นนี้
6 ปีครับ
6 ปี
เพิ่งออกปีแรกครับอันนี้
ว้าว
มี2 ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่มากนะ
มากครับ อันนี้สาย
ลูกนี้กี่กิโลได้อ่ะ
อันนี้ก็อย่างน้อยๆต้องมีถึง 5-6 กิโลขึ้นไป
ว้าว 5-6 กิโลเลยโอ้โหสุดยอดเลย
ยังไม่ได้นู้นไหนมันอยู่ถึงนู้นสองลูกเลย
อีกนานเท่าไหร่คะกว่าเราจะกินได้ มันจะใหญ่กว่านี้อีกไหมคะ โอ้โหพี่อ้วนกับทุเรียนนะคะ เป็นไงบ้างคะหมอนทองของโปรดพี่อ้วนเลย เสียดายที่มันร่วงอ่ะ
พันธุ์นี้เรียกว่าจันทบุรีเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นการผสมกันระหว่าง หมอนทองกับพวงมณี
พวงมณีครับ
ตอนนี้เรามาถึงจุดบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ
บุฟเฟ่แล้วนะครับอันนี้
โอเค
ไหนได้หมดเลยครับด้านนี้นะครับ
โอ้โห
ด้านนี้เป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดนะครับอันนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
ทานได้ทุกชนิดนะคะ
ครับส่วนถัดไปจะเป็นโดนัททุเรียน
เดี๋ยว ตรงไหนโดนัททุเรียนคะ
นี่ครับอันนี้จะเป็นโด้นัททุเรียนครับ
โอ โดนัททุเรียน
ของเราอันนี้
ชิมเลยได้เปล่า
ชิมได้เลยครับชิมได้เลยครับ
เห็นไหมคะโดนัททุเรียน
ชิมได้เลย
โดนัททุเรียน
ครับ
อร่อยไหมแม่ค้า
รสชาติทุเรียนเยอะเลยเนาะ
<laughs> ได้ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
รสสีเขียวอร่อย
อันนี้ใบเตยครับ
เป็นทุเรียน
ครับ
<laughs> อร่อยมากกินนะคะเพราะฉะนั้นอูจะยืนกิน
ท่านที่มาใหม่นะคะขอบัตรทุเรียนด้วยจ้าบัตรทุเรียนขอ
แล้วก็กินแต่เรื่อง
ได้
ด้วยนะคะเชิญด้านในเลยจ้า
ตักเลยครับ
นะคะ ได้แล้ว
ครับอันนี้ คือตรงนี้ก็เราจะเอาจานมานะครับเดี๋ยวผมจะหยิบจานให้นะครับ
ผักสลัดปลูกเองนะคะ
นี่ครับนี่จานนะครับ ช้อนนะครับ
โอ้โห สุดยอด
ส่วนด้านนี้
ส้มตำนะคะ
ใช่ส้มตำเราอร่อยมากครับเราสั่งคนตำได้นะครับแต่ไม่รู้จะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไหนคนตำอยู่ไหน
นี่ นะครับหรือเปรี้ยวหวานครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ครับ
ใส่มะละกอแล้วใส่มะละกอแล้ว
แม่ค้ากำลังรัว ในครกนะครับรัวสาก แม่ค้าตำเละๆหน่อย
พี่อ้วนเขาชอบตำเละๆ
ฟันไม่ค่อยดี พี่ชอบตำเละๆและใส่ถั่วเยอะๆ
เพิ่มถั่วอีกนิดได้ไหมคะ
เพิ่มถั่วอีกนิดแค่ขอถั่วอีกนิด
แม่ค้าออกจะเขินๆหน่อยครับไม่รู้จะอร่อยป่ะ <laughs> ไม่เคยออกหน้ากล้องถึงจัดขนาดนี้เลยครับ
หน้าแม่ค้านะครับดูหน้าแม่
ไอ้แม่ค้าเข้ามาว่าเอามาเสือตัวแม่ค้าไปนะ
จะซื้อตัวแม่ค้าไปแล้ว
แต่แม่ค้าไม่อยากไปนะ
ดูครกนู้นนะครับแม่กล้าหันหน้ามามองเลยอายครับเลย
ซื้อตัวไปไม่ไปหรอก
เห็นสดๆเลยครับอันนี้แล้วก็จะมีข้าวเหนียวให้ด้วยนะครับอันนี้ครับ
อ๋อ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ
ถ้างั้นก็
อันนี้เดี๋ยวผมถือให้
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว
แล้วก็
หมูย่าง2ชุดเลยนะคะ
หมอนทองนะครับ อันนี้
ว้าวทุเรียนหมอนทองอร่อยทุกชิ้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นหมอนทองนะครับ ใช่ครับ นี่ครับเห็นเราปอกกันสดๆเลยนะครับ
นี่ไงนี่ไง
ครับ เราปอกเสร็จแล้วก็ซีลแล้วก็ยกออกมาให้
อันนั้น
ครับ
อร่อยไหมอันนี้กรอบนอกนุ่มในโอ้โห
ใช่ครับอันนี้
เอาอันไหนอีกพี่อ้วน นี่ไงนี่ไงดูกันชัดๆ
รักไปบอก
ค่ะ เดี๋ยวรอสายพันธุ์
ชะนีไม่มีนะไม่ได้ลงมา
จันทบุรี เสียดายจัง
โอเค หมอนไม่เอา
ตกลงได้อะไรมาบ้าง
หมอนก็ได้มาแล้ว
ได้อะไรมาบ้าง
หมอนได้มาแล้วจะเอาจันทบุรีไม่มีหรอ
หมอนได้แล้ว เดี๋ยวผมดูให้ครับ
ถูกใจมากเลยนะคะบุฟเฟ่ทุเรียนตรงนี้
นี่ถ้าพี่กินตรงนู้นหมดแล้วพี่มาหยิบได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ตอนนี้ถึงเวลาทานแล้วนะคะ อูอยากจะบอกว่าส้มตำอร่อยมากมากมากเลยนะคะ
คือตอนนี้เราหยิบมาไม่มากนะครับ หยิบมาแค่พอกิน
<laughs> เดี๋ยวจะไปเอาอีก
แต่หมดปั๊บไปเอาใหม่ได้อีก
ใช่
ได้เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม อ้าว ในจานในมือนี่เป็นพันธุ์อะไรอุ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะ หมอนทอง
อันนี้คือชะนี
แล้วอีกจานนี้ก็คือชะนี เดี๋ยวลองมาชิมเปรียบเทียบกันนะครับว่า
ใช่
ระหว่างหมอนทองกับชะนี รสชาติแตกต่างกันยังไง
โอ้พี่อ้วนกำลังอร่อยอร่อยมากนะคะ กับทุเรียน โอ้โห ของโปรดพี่เขาเลยนะคะ
ครับ
โอ้โห โอ้โห อันนี้คือ
นกกระจิบครับ
นกกระจิบเหรอคะ
ไม่ใช่นกกระจอกนะครับนกกระจิบ
ไม่ใช่นกกระจอกเหรอ
ครับ
โอ้โห หวานเจี๊ยบแน่เลย พี่อ้วนลองทานดูซิ
เขาบอกว่าหวานนะ
นกกระจิบนะคะ
แต่ว่า ดู
พี่อ้วนบอกว่า พี่อ้วนโดนไป2จานคือ2ภูหรือ2ยุมนี่แหละค่ะ หมดเลย ได้แค่นั้นล่ะ
อ๋อบ้านพี่เขาเรียกเป็นยุง
เรียนแล้วนะคะ อันนี้คือหมอนทองค่ะ หมอนทองนะคะ โอ้ สุดยอดมากเลย พอหมดแล้วก็เข้ามาเสริมต่อเรื่อยๆเนาะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ
กินทุเรียนเยอะๆมันจะร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีเคล็ดลับ
ตอนนี้พี่อ้วนกำลังกินมังคุดดับร้อนจากทุเรียนอยู่นะคะ หวานชื่นใจนะคะ มังคุดของเขา เฟ่ทุเรียนกลางสวนนะคะ เราก็จะเดินต่อไปเลย
นี่เรามาถึงสวนเงาะแล้วนะครับ เป็นเงาะโรงเรียนใช่ไหมโอ้
อันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ
มันมีพันธุ์ของมันไหม
ชื่อสายพันธุ์ก็เงาะโรงเรียนนะครับ
ก็ใช้เงาะโรงเรียนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันแดงเยอะครับ พอประมาณพอ
อ๋ออันนี้ก็ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วครับลองชิมเนื้อมันจะแห้งครับ
อ๋อเนื้อจะแห้งนะคะ
ส่วนมากจะไปซื้อทานไม่แดงไม่ซื้อ
อร่อยจัง
ไม่แดงไม่ซื้อถ้าแดงแดงมากแกะออกมามันจะมีน้ำฉ่ำๆ
อืม
อืม
อันนี้จะหวานกรอบนะครับนี่
อืม
สดๆจากต้นเลยครับ
หวานจริง
แล้วนี่อันนี้เป็นแบบสีแดง
อืม สดๆจากต้นกันเลย โอ้โห อันนี้คือเงาะโรงเรียนนะคะ เห็นไหมคะ
อือหือ
อร่อยเลยล่ะ เดี๋ยวจะกินจาก ต้นเลยนะคะ
แต่หวานนะ หวานฉ่ำเลย
พี่อ้วน นี่
ตอนนี้น้องโอเขาเก็บ มาให้เราลองทานดูนะครับเอาสดๆกันเลย เก็บจากต้นแล้วกินเลยเนี่ยมันจะสดมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
ได้มาแล้วช่อใหญ่เลย
เขาโรงเรียนอุดเก็บมาจากต้นเลยนะคะ น้องโอโชเฟอร์เก็บให้ น่าทานมากๆเลย ดูสิคะหวานร่อนกรอบอร่อยเลยนะคะ ทุเรียนพันธุ์ก้านยาวค่ะ
พี่ครับลงถ่ายรูปตรงนั้นหน่อยได้ไหมตอบเลยครับยังไม่ได้
ถุงอะไรนะน้องบอกเมื่อกี้
อันนี้เป็นถุงที่กันหนอนกันแมลงหรือช่วย ให้ แป้งช่วยการหวยนะครับ
ลับแลอุตรดิตถ์นะคะ มาอยู่ที่สวนสุภัทราแลนด์แล้วล่ะค่ะ แต่ลูกยังไม่สุกนะ รออีกประมาณ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้ทานแล้วนะคะ นี้ เราจะข้าม ถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของสวนสุภัทราแลนด์อีกฝั่งหนึ่งมี 450 ไร่ค่ะ
จุดมาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็จะชิมน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งมะนาวนะครับอันนี้
โอ้พี่ไม่น่ากินน้ำผึ้งมะนาวมาเลยนะ
เที่ยว
ไปไหนนะไปกลับ
ไปหาน้องหวังไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย
วันละ 72 เที่ยว
ค่ะระยะทางไปได้แค่4 กิโลเมตร
เขาเรียกมันว่าผึ้งงานเหรอคะ
ผึ้งงานที่มีหน้าที่ทางงานผึ้งงานนี่จะไม่มีเพศนะคะเป็นหมานก็คือคล้ายๆกับกระเทยจะไม่มีเพศค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีเพศเป็นกระเทย
ใช่ค่ะ ใช่ วันละ72เที่ยวระยะทางไปได้แค่4 กิโลเมตร
โอ้โห 4 กิโลเลย
ไปเช้าตอนเช้าๆตี 5นี้เขาก็ออกไปแล้วประมาณนู่น
แล้วเรารู้ได้ไงว่า72เที่ยว
ต่อไปมาดูวิธีการดูว่าน้ำผึ้งแท้หรือว่าของปลอมนะคะ
น้ำผึ้งแท้ค่ะดูยังไงค่ะหนูจะพี่สอนให้ดูใช่
วิธีการทำยังไงคะ
แล้วก็เอาจานมาค่ะแล้วก็เอาตามด้วยน้ำเอาน้ำเทลงไปแล้วนะคะทีนี้ก็ตามด้วยน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเทลงไป ถ้าน้ำผึ้งแท้นะคะ เพียวร้อนค่ะเขาจะเป็นรูปหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นรูปรังผึ้งเดี๋ยวให้ดูนะคะ
เป็นรูปรังผึ้งเลยเหรอคะ ถ้าน้ำผึ้งแท้เราเขย่าเขย่าเขย่า
เห็นไหมคะ เป็นรูปรังผึ้งเลย
ว้าว เป็นรูปรังผึ้งเลย นี่คือน้ำผึ้งแท้นะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมค่ะมันจะละลายไปกับน้ำทันทีเลย
โอ้ อันนี้คือน้ำผึ้งแท้
กับเมเกสรกับนมผึ้งอีก
ถ้านมผึ้งเดี๋ยวให้ราคาพิเศษสนใจไหม
นี่น้ำผึ้งแท้ 100%
ถ้าเป็นนมผึ้งนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะนมผึ้ง
อันนี้คือนมผึ้ง
นมผึ้งก็คือชะลอความแก่ผึ้งความจำไขข้อโรคเกาต์นะคะ นมผึ้งจะดีมาก หรือว่าถ้าผู้หญิงเราถ้าใครที่นอนไม่หลับหรือว่าเหนื่อยล้าเพลียกินตรงนี้จะดีมากมาไปปรับฮอร์โมนร่างกายเราทุกอย่างจะทำให้ผิวพรรณเราถ้าผู้ชายกินแล้วก็ปึงปังผู้ชายกินแล้วปึงปัง
นมผึ้งนะคะ
พี่ก็เอานมผึ้งไปนมผึ้งดีมากๆเลย
อาหารของนางพญาเธออยู่ได้ 7 ปี ผสมพันธุ์ครั้งหนึ่ง ตัวผู้ตายเลย
ตัวผู้ก็ผสมพันธุ์
วางไข่วันละ 2,000 ฟอง เพราะว่านางพญากินนมผึ้งนะคะ อุโมงค์หูกระจงนะคะ สวยมากเลยที่สวนสุภัทราแลนด์ค่ะ
ตองที่ปลูกไม่เท่ากัน นะครับบางต้นที่เล็กๆก็อยู่ประมาณ
ทุเรียนพันนวลทองจันทร์นะคะ สวนสุภัทราแลนด์เลยล่ะค่ะ โอ้โห อูไม่เคยเห็นนะคะ พันธุ์นี้นวลทองจันทร์
จะมีปูผ้าใบแบบนี้ครับ ทั้งหมด4บ่อ
อ๋อ เอาไว้สำหรับเพาะปลูกเลย
ใช่ครับไว้ใช้ไว้รดต้นผลไม้นะครับ แล้วก็ที่ไม่ได้ปูผ้าใบนะครับ
อ๋อ
อีก6บ่อ
เขาปูผ้าใบไว้เพื่ออะไรคะ
เพื่อที่ กันน้ำตอนหน้าแล้งครับกันน้ำแห้งนะครับ
อ๋อ กันน้ำแล้วนี่ก็สวนมะม่วงนะคะ
แถวบ้านผมเรียกมะม่วงแอปเปิ้ล
มะม่วงอาทูหรือว่าแอปเปิ้ล
ครับโชคดีเลยมาเจอ พวงมณีหล่นอยู่ต้นลูกหนึ่ง หล่นอยู่โคนต้น
พันธุ์พวงมณีนะคะ
วันนี้ไม่มีโปรแกรม
<laughs> อันนี้นอกโปรแกรมละ พวงมณีนะคะ ลูกนี้หล่นจากต้นนะ น้องโอเขาแกะให้เราทานแล้วล่ะค่ะ โอ้โหสุดยอด
ทานได้เลย
สวนสุภัทราแลนด์ระยอง <laughs> มีผลไม้มีต้นไม้ให้เราชมเยอะเลยนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะทุเรียนนะ เที่ยวมาถึงจุดของศูนย์การแพทย์แผนไทยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ให้บริการอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ก็รักษาโรคทุกอย่างนะครับโรคที่ก็เรียกว่า ยังไงก็โรคที่ติดไม่ตัวแรกจะเป็น
อันนี้ผลิตที่นี่หรือว่า
ผลิตที่บางเขนครับอยู่บางเขนสำนักงานใหญ่จะอยู่บางเขนนี่ตัวแรกที่จะให้ดูนะครับตัวนี้ทำจากเถาเอ็นอ่อนเถาวันเพลียงขมิ้นชันตัวนี้จะช่วยให้รู้สึกโล่งเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยคนกินอืดๆมาเอาอันนี้ไม่ออก ในด้านนี้ความงามก็เลยตั้งชื่อว่าบิวตี้ ตัวนี้คนไม่ค่อยมีแรงนะครับก็จะเป็น
อ๋อพวกขาดโปรตีน
พวกขาดโปรตีนในนี้จะเป็นโปรตีนทางเลือกครับ
ค่ะ
จะช่วยเอาไปชงนะครับวันละแก้วตอนเช้าอย่างเงี้ยนะครับอ๋อว่าแล้วทำไมเข้าใจง่าย คือนั่นแหละพยายามลูบอย่างเงี้ยครับก่อนนอนนะมันจะรู้สึกดีเลย
ตอนเย็นของมันนะพี่ลูกค้าญี่ปุ่นนะเขาซื้อประจำเขาเป็นเกา
หลับสนิทแหละ
แล้วสมมติว่าถ้าหมดเนี่ยเราจะสั่งทางไหนอ่ะ
สั่งได้ครับอยู่ในเพจในนี่อยู่แล้วครับ
เนี่ยค่ะพี่ add ไลน์ที่
เดี๋ยว
ID หรือเบอร์โทรได้เลยหรือว่าพี่จะ
ถ่าย
สแกนที่ QR code ได้เลยค่ะน้องหนูส่งทุกวันนะตัวนี้ได้เลย
อยู่ในนี้แล้วฮะ
เดี๋ยวสแกนเด็บไว้ดีกว่า
ค่ะนะคะ ของเราเป็นคลินิกรักษาโรค
คือเป้าหมายหลักที่นี่เคยเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรมา20
เนาะ รักษาด้วยสมุนไพรค่ะ
กว่าปีแล้ว
แล้วก็ผลการเจาะเลือด
ปัจจุบันสิ่งที่ต้องการที่สุดคือการพัฒนาจากท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างเดียว
เนาะรักษาด้วยผลการเจาะเลือด 80% รักษาตามอาการแค่ 20% คุณหมอจะ
ค่ะ
ให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสุขภาพ
ซักประวัตินานนิดนึง ทานกับของแผนปัจจุบัน เพราะมันต้องลึกกว่าเพราะ
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะลงไปตั้งแต่เรื่อง
พี่เอาเนี้ย
ฟื้นฟูเซลล์
ขวดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนเนี่ยได้ชะลอไว้เนี่ย
ตัวนี้พี่ถ้าผึ้งต่อยจุดผึ้งต่อยพี่ดูเหล็กในออกนะ
ก็ชะลอการเป็นโรคว่างั้นเนี่ยนั่นก็เรียกว่าการฟื้นฟูเซลล์
พี่แต้มไว้เลยแล้วตรวจตัวภายใน 5 หรือ
คือสปาโดยออกซิเจน
10 นาทีนะคะ
ตรงนั้นจะเป็นศูนย์ SRB นะครับ
ตอนแรกเวียดนาม
แล้วก็การ
สแกนเลยนะ
ใช่
กินผลไม้
เท่าไหร่อ่ะน้อง
100 220ค่ะ
ถ้าลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าการซีลผล
ตอนแรกเวียดนามไม่เอาค่ะตอนแรกแต่ของ
เอ้ยไอยาแก้
ไม้
ต่อย
ไอด้วย
ไม่ว่าจะเป็น
แค่ไอขวดเล็กขวดใหญ่คะ
ที่ให้ทานทุก
ขวดเล็กพอ
ขวดเล็ก 85
อย่างเนี่ยพยายามเน้นเพื่อสุขภาพ
ช่วงโควิดหนูขายดีมากพี่
อ๋อค่ะ
ลูกค้าบางคนที่กินยาแก้ไอโรงพยาบาลเขามากินเขาสั่งหนู
การปิดฝาปิดกล่องปิดอะไรไว้ทั้งหมดป้องกันแมลง
ค่ะ
ใช่เป็นลูกค้าประจำเลย
นั่นคือความปลอดภัย
สอง
มันช่วยละลาย
ของนักท่องเที่ยว
อย่าง
เสมหะเนาะ
คือสิ่งที่สำคัญต่อเรามาก
300